สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ตอนนี้นะครับในท่ามกลางนะสงครามการค้าที่เริ่มส่งสัญญาณนะครับคุกรุ่นจากนโยบายชูธงนะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ America First and Make America Great Again นะที่เตรียมขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าต่างๆนะครับจากหลากหลายประเทศ ที่ได้เปรียบนะได้ดุลการค้ากับทางสหรัฐนะครับโดยเฉพาะจีนนะ ซึ่งก็คือเคยเกิดสงครามการค้าในสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ มาแล้ว รอบนี้นะทรัมป์ก็จะมาสานต่อนะครับเพื่อจะควบคุมนะไม่ให้จีนเนี่ยสามารถแซงขึ้นนะเป็นเบอร์หนึ่ง นะแซงหน้าสหรัฐไปได้นะครับ คือในท่ามกลางสงครามการค้านะครับนะที่เรียกว่าคุกรุ่นนะส่งสัญญาณออกมานะครับโดยเฉพาะมุ่งโจมตีไปที่จีนเนี่ย ในขณะที่ก็มีการขู่จะขึ้นภาษีนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อบรรดาประเทศต่างๆที่จะทำการ de-dollarization นะครับหรือว่าการถอดถอนอิทธิพล บทบาทของเงินสกุลดอลลาร์นะครับออกจากเงินสกุลสำรองของโลกนั่นเอง นะถ้าพูดเฉพาะเจาะจงไปก็คือกลุ่ม บริกส์ นะครับที่นำโดยรัสเซียกับจีน นะครับแล้วก็พันธมิตรทั้งหลายนะใน Big Plus นะครับ ที่กำลังจะใช้สกุลเงินท้องถิ่นของพวกตนเนี่ยในการซื้อขาย ทำการแลกเปลี่ยนนะสินค้านะครับซึ่งกันและกัน ลดการใช้แล้วก็งดการใช้นะครับนะดอลลาร์ นะครับโดยเฉพาะนี้บอกนะครับกลุ่ม บริกส์ นะครับที่นำโดยรัสเซียจีนเนี่ยมองเห็นว่าสหรัฐนะครับได้ใช้เงินสกุลดอลลาร์เนี่ยเป็นอาวุธนะครับ นะเขาเรียกว่า ดอลลาร์นะครับ weaponization คือติดอาวุธให้ดอลลาร์นั่นเอง นะในการคว่ำบาตร นะทางเศรษฐกิจการเงินบรรดาประเทศต่างๆนะครับที่มีความคิดเห็นทางการเมือง นะที่แตกต่าง นะครับ แล้วก็ความคิดเห็นทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่แตกต่างจากสหรัฐเนี่ย ถูกกระทำนั่นเอง ซึ่งบรรดาประเทศเหล่านี้ก็มีรัสเซียจีนอิหร่านนะ ที่ เรียกว่าเรียกร้องนะต้องการความเป็นธรรม เพราะว่าเมื่อมีความคิดเห็นแตกต่างนะจากทางด้านสหรัฐนะครับก็จะโดนการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเงินต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทั้งสงครามการค้าและสงครามการเงินนะครับที่ส่อแววว่ากำลังจะคุกรุ่นนะครับ นะหลังจากสองเมษายนปีนี้นะครับสองพันยี่สิบห้าเนี่ยและต่อไปเนี่ย นะซึ่งทรัมป์ประกาศนะเตรียมที่จะขึ้นภาษีนะบรรดาประเทศต่างๆเนี่ย ผมดูแล้วเงื่อนไขจริงๆก็คือต้องการเรียกมาตกลงเจรจาเงื่อนไขใหม่ ต่างๆนะครับที่สหรัฐเสียเปรียบอยู่ ให้มีความได้เปรียบนะผมมองว่าทรัมป์มีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าประเทศต่างๆเนี่ยยังดื้ออยู่ นะยังไม่เชื่อฟังพูดง่ายๆ ยังไม่ทำตามนะครับนโยบายของทรัมป์นะครับ America First and Make America Great Again เนี่ย คือไม่ยอมให้ทรัมป์นะประเทศสหรัฐเนี่ยนะครับเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้ม นะแต่ว่ายังมีการที่ว่าไม่ยอมรับเงื่อนไขนะที่ทางทรัมป์นะทางทีมงานเสนอมาเนี่ย อาจจะโดนภาษีเล่นงานแหละครับนะ แล้วก็มีการขู่เรื่องของสงครามค่าเงินด้วย นะถ้ายังพยายามจะลดทอนอิทธิพลนะบทบาทของเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยจะเจอดีนะฮะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันพันกันนะทั้งเรื่องของ สงครามการค้าแล้วก็สงครามการเงินนะ ซึ่งในขณะที่คุกรุ่นเนี่ยนะครับนะก็มีการเกิดปรากฏนะมีข่าว นะเกิดปรากฏนะครับของเครื่องบินรบรุ่นที่หกนะครับ F สี่สิบเจ็ด ของทางสหรัฐ นะซึ่งไม่กี่วันติดๆกันนะครับก็มีเครื่องบินรบนะครับนะรุ่นที่หกของจีนนะครับ J สามสิบหก เนี่ย เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าตอนนี้มันจะไปพันกันถึงสงครามทางการทหารหรือไม่นะ คือเครื่องบินทั้ง สองประเทศนี้นะครับทั้ง F สี่สิบเจ็ด นะครับของสหรัฐแล้วก็ J สามสิบหก ของจีนเนี่ยเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่หกนะครับ ที่มีสมรรถนะนะความสามารถระดับสูง ก็มีความสามารถพรางตัวนะตั้งแต่รุ่นที่ห้าแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะมีความสามารถนะทางด้านการใช้ เอ ไอ นะ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับมาใช้ในการจัดการในการรบ ร่วมกับนะการทำงานร่วมกับพวกโดรนต่างๆพูดง่ายๆคือต้องมี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้อง เวลาทำการโจมตีประสานงานนะครับกับกลุ่มโดรนต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบในปัจจุบันก็บอกว่าจีนก็ไม่แพ้สหรัฐนะครับในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยดูเหมือนจีนก็ไม่ได้ว่า นะตามไม่ทันสหรัฐเหมือนกันหรือว่าจะล้ำหน้าไปแล้วก็ได้นะครับเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงพร้อมๆกัน นะในความคุกรุ่นของสงครามการค้าและก็สงครามค่าเงินนะครับ และเมื่อมีการพูดถึงเครื่องบินรบนะครับรุ่นที่หก นะเทียบกันนะครับระหว่าง F สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐกับ J สามสิบหก นะของทางด้านจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่า สูสีฮะ เพราะว่าจีนนี่ในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีนี้นะครับเทคโนโลยีเขาเร็วจริงๆ ดูได้จากเทคโนโลยีอวกาศนะครับของทางจีนนะครับที่ไล่ติดๆกับสหรัฐนะครับไปดาวอังคารก็ไปมาแล้ว นะไปด้านมืดนะครับนะของดวงจันทร์ก็ไปมาแล้วนะครับด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยนะ เรียกว่าพร้อมชนกันเลยทีเดียวก็ได้นะครับนะทั้งสามสงครามขณะนี้ระหว่างสหรัฐกับจีน ไม่ว่าสงครามการค้าสงครามการเงินและการทหารนะครับ นะก็มีข่าวนะที่เห็นนะ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็บอกว่าพร้อมนะครับไม่กลัว นะถ้าจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับจีนไม่กลัวพร้อมรบ นะแต่ก็บอกว่าจริงๆแล้วมีการพูดคุยติดต่อกับบรรดาผู้เกี่ยวข้องนะของฝ่ายต่างๆรวมถึงจีนนะอยู่เสมอๆนะแต่ว่าถ้าพร้อมจะชนนะพร้อมจะรบก็ไม่กลัวฮะนะนี่คือสิ่งที่ได้ยินนะครับจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้กล่าวออกมานะครับ มาลองติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่า ทั้ง สาม สงครามเนี่ยมันพันกันเริ่มละนะจากสงครามการค้าไปพันกับสงครามการเงิน น่าจะพันไปถึงเรื่องสงครามทางการอาหารในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เป็นจุดเริ่มต้น แต่ผมเชื่อว่าใน สี่ห้า ปีข้างหน้านี้น่าจะดุเดือดขึ้นนะครับ ก็ดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ